ครับก็กราบสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 เมษายน 2564 วันนี้ผมก็มาหาผึ้งเช่นเคยครับ มาเจอแล้วครับ รังใหญ่พอสมควรครับ ครับเดี๋ยวมาดูรังกันครับ ครับรังมันดำๆอยู่ข้างบนนู้นครับ ครับรังมัน ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่ข้างบนครับ จะมีหัวหน้าไหม ครับก็มาถึงต้นแล้วครับฝนจะตกแล้วผมต้องรีบนะครับ ฝนจะตกแล้วครับ ครับ ดูรังครับ ใกล้ๆเลยครับ ครับเดี๋ยวผมขอตัดนะครับ นี่หัวหน้าครับ ครับฝนจะตกแล้วผมรีบนะครับ ครับขออภัยครับ ครับพอลงจากต้นแล้วครับ ฝนตกไปชาดหนึ่งครับ <laughs> ครับเดี๋ยวมาอัปเดตครับ ครับ รอยฝนตกครับ รอยฝนตกครับ ครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ หัวหน้ามันก็ได้หลายอยู่ครับ หลายอยู่ครับประมาณ3 โลได้อยู่ครับ ครับ รอยฝนตกครับ ลมอย่างแรงเลยครับนี่ตอนนี้ครับ ครับยังไงก็เดี๋ยวผมไปหาต่อนะครับไม่งั้นผมจะกลับบ้านเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ หากท่านใดที่สงสัย มีข้อสงสัยเรื่องผึ้งหรือว่าเกี่ยวกับผึ้งก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ